สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับพาพี่พาน้องมากินครับแกงผักขี้เหล็กพี่น้องอาหารบ้านๆครับแกงผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โคคุณว่า ภาพยนตร์โคคือหนังควายพี่น้องจีหนังควายครับแล้วก็เอามาต้มพร้อมผักขี้เหล็ก ต้มให้มันสีจืดๆนิดหน่อยพี่น้องผักขี้เหล็กยามนี้มันหลายครับเป็น ยามฝนเนาะพี่น้องเนาะผักขี้เหล็กอ่อนๆครับเก็บมาต้มเอามาแกงกินพี่น้องแซ่บๆครับโอ้ยหอมใบมะกรูดขนาดเลย เอาวันนี้ไข่ใบมะกรูดลงไปครับ ตุยข้าวเหนียวเฮา แซ่บๆน้องกันครับ เมนูบานๆแกงใส่กะทิครับ หนัง แบบกรุบๆเลยครับ พี่น้องบางคนเพิ่นแกงใส่ หมูสามชั้น สมุนไพรผักขี้เหล็กเป็นยาระบายอ่อนๆนะพี่น้อง โอ้มีฮอตมีฮอตลูกโดด คันเฮาคุยนี่ไม่สิได้แต่ผักขี้เหล็ก แต่คันว่าเฮาสดเฮาสิได้ตอนหนัง อืม หอมผักนางตู ใส่เบิดสุผักสุแนวครับครบเครื่องเฮ็ดกินแต่ละเทื่อใส่เครื่องให้มันครบ ตุยเลยครับ อันนี้เขาเอิ้นว่า แกงน้ำน้อย แกงได้หม้อใหญ่หนึ่ง อันนี้เขาใส่น้ำเท่าลายเท่าใดมันแห้งได้ลายได้พี่น้อง อันนี้คือสูตรตำ ต้มแล้วก็ตำครับ หืม ตาสะอ่อนแต่หนังนุ่ม หืม กำลังยองว่าหนุ่ม สงสัยตอนนี้นำบ่ท่วม ตอนหนุ่มตอนเหนียว หืม <laughs> อ๋อเหรอ ออกขมๆมันๆครับ มันที่มันทางกะทิ หืมอ๋อเหรอแม่นกหอมขนาด หอมมักพริกหอมมักพริกขี้หนู ระเบ้อบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย มากินผู้เดียวครับ ใบอ่อน เรือหยอดผักขี้เหล็ก เต็มบวงอันเนี้ย พี่น้องบางคนเพิ่นสิบ่ตำเอา แกงเบิดยอด ตำก็แซ่บแบบนึงครับ อันนี้ทางพ่อดำต้มนี่ ต้มสามน้ำ จนจืดครับ อื้อหือ แซ่บๆ <coughs> ฝากพี่ตอนน้องเฮา ภาพยนตร์โคใส่แกงผักขี้เหล็ก หากินง่ายๆครับหากินตามข้างทาง แต่ความแซ่บสุดยอด นี่แหละครับเพิ่นเอิ้นว่าเสกหนังเข้าท้อง เสกหนังควายใส่ท้องคน หืม เอาพอดีแซ่บๆพี่น้องแกงบานๆเฮา คันยำหอยจูบครับกะสิแกงใส่ หอยจูบแน่ใส่ไข่มดแดงแน่ครับแกงได้หลายอย่างหลายแนวเด้อพี่น้องเด้อแกงผักขี้เหล็กแต่แซ่บใส่หนังใส่หมูสามชั้นครับแล้วแต่ผู้มักหรือว่าแล้วแต่ วัตถุดิบมีหรือว่าอยากให้แซ่บคือพ่อดำแกงใส่หนังควายครับ จีดีๆครับแล้วก็มาทุบ ทุบแล้วก็ต้มพร้อมกันครับผักขี้เหล็กเฮามันจังสิได้นุ่มเอาสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องท่านใดสนใจว่าสิเป็น อาหารป่าตามฤดูกาลหรือว่าเป็นน้องงัวนะครับหรือว่าน้องควายสามารถทักทายใต้คอมเมนต์เข้ามาได้หรือว่าพี่น้องอยากให้กินหยังให้เบิ่งครับ ตามที่หาได้ในบ้านกะสิมาเฮ็ดกินสู่พี่สู่น้องเฮาเบิ่งครับสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ